เครื่องฟอกอากาศยี่ห้อ Sharp นะครับ รุ่น เอฟ ยู เอ สองแปด นะครับ อาการก็คือเปิด power ไม่ติดนะครับ นี่คือไม่มีอืออะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะข้างในดูว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ เอากรองออกก่อน ปึ๊บ ก็น่าจะมี น็อตนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกจุดนะครับ เอาออก อุ้ย น็อตร่วง ระวังน็อตหายนะครับ แกะบนฝาหน้า มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ข้างใต้นี้ เป็นแค่นี้เอง ชึบ ข้างใน ประมาณนี้นะครับ อันนี้พัดลม เอ่อ เรื่องอาการไฟไม่ติดเนี่ย เดี๋ยวเราเช็คเรื่องฟิวส์ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเช็คว่ามีไฟเข้ามาสายขาดอะไรหรือเปล่าเนาะ อืม อันนี้เดาเอาว่าตัวนี้น่าจะไว้สำหรับ ในการจ่ายประจุนะครับ ก็ถือว่าของแท้ไม่จกตานะครับ อุ้ย พังพัง ตายแล้ว ก่อกลับคืนได้ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแผงวงจรควบคุมนะครับ ก็จะมี capacitor ไว้สำหรับในการสตาร์ทมอเตอร์นะครับ คิดว่าตัวนี้ไม่น่าเสียนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าตัวนี้เสียเนี่ย อาการน่าจะเปิดติดแล้วก็ อาจจะไม่หมุนนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยคือมันเปิดอะไรไม่ติดเลยเนาะ ก็เดี๋ยวแกะตรงจุดนี้นะครับ เอาตรงนี้ออก ชึบ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เป็นไฟนะครับ เป็นไฟสีนะครับ เป็นไฟหน้าปัด ตรงนี้เอาตรงนี้ออก เพื่อนๆอย่าลืมถอดปลั๊กออกนะครับ ดูว่ามีอะไร ชิบชิบชิบ โอเค มีฟิวส์ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเช็คฟิวส์ก่อนนะครับ ว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่าเนาะ ผมจะใช้มิเตอร์ นะครับ วัดดู ฟิวส์ไม่ขาดเนาะ ถ้าฟิวส์ไม่ขาดอย่างนี้ก็ น่าจะหายากแล้วนะครับ คือถ้ามันเป็นเสียวงจร ลึกๆเนี่ย ผมก็ไม่มีปัญญาเหมือนกัน เดี๋ยวเราเช็คไฟนะครับ ไฟมีเข้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กนะครับ ชึบ ตั้งมิเตอร์เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตรงนี้เป็นไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟเข้ามาปกตินะครับ สายไฟเราปกติ วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือดูพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ว่ามีเกิดมีรอยไหม้มีอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ไล่ดูเนาะ มีอาการบวมของ capacitor หรือเปล่า ตัวความต้านทานเนี่ยมีอาการไหม้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแกะดูด้านหลังเนาะ ชิป โอ้ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ พวก ไอ ซี ต่างๆเนี่ย ดูแล้วก็น่าจะปกติดีนะครับ วางกลับคืนก่อน เดี๋ยวเรามาดูตรงสวิตช์นะครับ ว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่า ตรงแผงวงจรตรงนี้เนาะ ถ้าไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรก็ กลับบ้านเก่าหรือไม่ก็ต้องให้ช่างที่ มีความชำนาญนะครับ ซ่อมเนาะ มา ตัวสวิตช์อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ปกติดีนะครับ ปกติดี เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กนะครับ สวิตช์ ไม่ติด อ่า อ้าว ติดแล้ว เกิดอะไรขึ้น ติดแล้วนะครับ หมุนแล้ว เอ๊ะ อ้าว ติดแล้ว ติด ติดแล้วซะงั้น อ้าว ปิดไม่ได้นะครับ ปิดไม่ได้ เปิดแล้วปิดไม่ได้ สวิตช์เสียแน่ๆเลยนะครับ อาการอย่างนี้โอเค น่าจะรู้แล้ว สวิตช์ตัวนี้มีปัญหานะครับ มันอยู่ดีๆก็เปิดได้ บางทีก็ปิดไม่ได้ อ่า เดี๋ยวผมลองเทสแบบนี้นะครับ จิ้มเลย ปึ๊บ ดับไหม ไม่ดับ จิ้มทีหนึ่ง ปึ๊บ ดับแล้ว โอเค อ่า ทีนี้กดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมลอง เปิดนะครับ ชึบ โอเค เปิดได้แล้ว สวิตช์ตัวอื่นปกตินะครับ มีตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องหาซื้อสวิตช์ตัวนี้มาเปลี่ยนเนาะ ชัวร์ๆแล้วตัวนี้เสียนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะซ่อม ลองมาแกะล้างล้างคอนแทคได้ไหม สรุปนะครับก็เป็นปัญหาที่ตัวสวิตช์เปิดปิดตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะหาซื้อทดแทนได้หรือเปล่านะครับ หรือจะต้องใช้ขนาดอื่นแล้วก็ต้องมาโมเอานะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ